เคยเป็นกันบ้างไหมครับที่มีอาการปวดเท้า ปวดส้นเท้า หรือปวดที่หน้าเท้า แล้วไม่รู้ว่าจะใส่รองเท้าอะไรในอาคารดี และวันนี้นะครับ ทางคลินิกรักเท้า จะมาแนะนำรองเท้าโพลี่เพื่อลดแรงกระแทกในอาคารครับ และเราก็มาลองดูกันเลยนะครับ เบื้องต้นเรามาดูตัวอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับจะเป็นรองเท้าใส่ในอาคารครับ ชื่อว่ารองเท้าโพลี่ครับ ซึ่งจะเป็นรองเท้าที่ลดแรงกระแทกสำหรับคนที่มีอาการปวดเท้า ปวดส้นเท้า ปวดอุ้งเท้า หรือคนปกติก็ใส่ได้ครับ และอาการรองช้ำนะครับคืออาการอักเสบบริเวณที่ผังผืดใต้ฝ่าเท้าครับ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับจะเกิดจากการใช้งานที่หนัก หรือการใช้งานผิดประเภทครับ และหนึ่งในหลักสำคัญของการดูแลก็คือการลดแรงกระแทกให้ได้มากที่สุดครับ ทั้งในอาคารและนอกอาคารเลยนะครับ และในส่วนของรองเท้าโพลี่นี้ก็จะมีส่วนช่วยในการลดแรงกระแทกในอาคารได้ครับ และเราก็มาดูในส่วนของอุปกรณ์กันเลยนะครับ เบื้องต้นเลยนะครับ เรามาดูในส่วนของแผ่นรองเท้าด้านในครับ ซึ่งจะมีส่วนผสมของโพลียูรีเทนครับ จะทำให้ตัวรองเท้าลดแรงกระแทกได้ดี นุ่ม แต่ยวบยากครับ และสังเกตจากด้านข้างนะครับ ในตัวแผ่นรองเท้าจะมีความหนาพอประมาณเลยครับ จะทำให้ลดแรงกระแทกได้ดีเลยครับ และเราก็มาดูในส่วนของพื้นด้านล่างนะครับ ซึ่งจะเกาะกับพื้นได้ดีในระดับหนึ่งเลยครับ และในส่วนของผ้าหุ้มด้านนอกนะครับ จะทำมาจากผ้าไมโครไฟเบอร์ครับ ซึ่งจะห่อหุ้มไปถึงด้านในเลยนะครับ จะทำให้มีความนุ่ม และสวมใส่สบายครับ แล้วจะมีการเสริมบริเวณอุ้งเท้าเล็กน้อยนะครับ เพื่อกระจายน้ำหนักครับ ซึ่งก็จะเหมาะกับทั้งคนที่มีอาการเท้าแบน ปวดเท้า ปวดส้นเท้า หรือเท้าปกติก็ใส่ได้ครับ แล้วเราก็มาดูวิธีการใส่กับวิธีการเดินกันนะครับ สำหรับคนที่มีอาการปวดเท้า ปวดส้นเท้า หน้าเท้า หรืออุ้งเท้า ลองใช้รองเท้าโพลี่กันดูนะครับ ส่วนใครดูแล้วมีข้อสงสัยตรงจุดไหน หรืออยากปรึกษาเกี่ยวกับภาวะของเท้าที่เป็น สอบถามได้เลยนะครับ ที่ Facebook คลินิกรักเท้า แต่ถ้าสะดวกทางไลน์ก็จะเป็น แอท ไซน์ เลิฟฟุต หรือสามารถสแกนบาร์โค้ดที่ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ